สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Ken Betta Farm Channel กันอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่สามนะครับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปขยายพันธุ์ไรแดงในน้ำเขียว แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาโรติเฟอร์ เมื่อโรติเฟอร์เนี่ยเกิดขึ้นในกระมังน้ำเขียวที่เราเพาะเลี้ยงนะครับ แล้วก็ไปดูในเรื่องของลักษณะว่าแบบไหนที่เป็นโรติเฟอร์ที่มันเกาะอยู่ตัวไรแดงอย่างเงี้ยครับเราจะพาเพื่อนๆไปชมกันในคลิปนี้เลย ก่อนจะไปสาธิตการการเพาะเลี้ยงไรแดงในน้ำเขียวนะครับ ผมขออธิบายในเรื่องของตัวเจ้าไรแดงสักนิดนึง ไรแดงคืออะไร ไรแดงก็คืออสัตว์จำพวกแพลงก์ตอนน้ำจืดนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณแหล่งน้ำจืดที่มีความอุดมสมบูรณ์ในระบบนิเวศ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสุดยอดของอาหารปลากัดลูกปลากัดเลยนะครับ ซึ่งเจ้าไรแดงเนี่ยมันมีโปรตีนที่สูงทำให้ในเรื่องของอัตรารอดของลูกปลากัดที่เราเพาะเนี่ยจะมีอัตรารอดที่สูงนะครับ เพราะว่าเจ้าไรแดงเนี่ยมันมีโปรตีนประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ลักษณะการขยายพันธุ์ของเจ้าไรแดงตามธรรมชาติเนี่ยจะขยายพันธุ์แบบสองแบบนะครับ ก็คือแบบแรกโดยไม่อาศัยเพศ ไรแดงตัวเมียเนี่ยจะขยายพันธุ์โดยวิธีการฟักออกมาเป็นตัวเลยนะครับ สมมุติว่าถ้าสมมติแหล่งน้ำนั้นเนี่ยเหมาะสมต่อการขยายพันธุ์ต่อการแพร่เจริญพันธุ์อย่างเงี้ยครับ เจ้าตัวเมียเนี่ยเขาก็จะปล่อยราวๆในช่วงชีวิตหนึ่งเขาเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงห้า ครั้ง ครั้งละประมาณ สิบเก้า ตัวถึง ยี่สิบสาม ตัวนะครับ ต่อเจ้าไรแดงตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ ก็เขาจะขยายแพร่พันธุ์ได้เร็วมาก เพราะบริเวณนั้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหาร แล้วก็แหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วแบบที่สองก็คือแบบอาศัยเพศ ต้องอาศัยเพศของตัวผู้ เพราะว่าถ้าแหล่งน้ำนั้นเนี่ยเกิดน้ำเน่าเสียมากๆนะครับ ไม่มีออกซิเจนในน้ำเลย เจ้าไรแดงเนี่ยตัวเมียก็จะฟักออกมาเป็นไข่ แล้วตัวเองก็จะตายลงไปนะครับ ก็จะปล่อยไข่นั้นไว้ในก้นบ่อก้นสระไข่เจ้าไข่ไรแดงเนี่ยก็จะมีความทนทานต่อสภาพอากาศที่เลวร้ายมากๆเลยนะครับ แต่เมื่อใดพอที่แหล่งน้ำนั้นอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาหรือกลับน้ำเสียจนดีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไข่ก็จะฟักออกมาเพื่อขยายพันธุ์กันต่อไปนะครับ ในเรื่องของวัฏจักรวงจรชีวิตของเจ้าไรแดงน้อยนะครับ แล้วสำหรับวิธีการเพาะเลี้ยงล่ะครับ มีอะไรบ้างนะครับ วิธีการเพาะเลี้ยงหรือการขยายไรแดงเนี่ยที่บ้านผมผมทำในกะละมังนะครับ ใช้ในเรื่องของน้ำเขียวที่ผมสาธิตการทำไปตั้งแต่คลิปที่สอง อี พี ที่สองนะครับ ก็คือเจ้าสาหร่ายคลอเรล่านะครับ มาเป็นอาหารของเจ้าไรแดงนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแนะนำในเรื่องของอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะครับ ไปเลยครับครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับ จะมีนี่กะละมังนะครับ เป็นกะละมังขนาด แปดสิบ เซนนะครับ หนึ่งใบ สวิง สวิงตักไรแดงนะครับ ขนาดผ้านะครับ หกสิบเก้า ไมครอน เพื่อใช้ตักเจ้าไรแดงนะครับ จะเย็นๆนิดนึงนะครับ กระชอนนี้ก็ไปกับผมมาทั่วราชอาณาจักรอุตรดิตถ์แล้ว นะครับแล้วก็ไรแดงอ่าเป็นหัวเชื้อไรแดงนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำเขียวนะครับน้ำเขียวก็ถ้าเราใส่น้ำเต็มกระมังน้ำเขียวก็ประมาณสองกระถางในการเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปสาธิตกันเลยครับไปกันเลยครับเพื่อนๆครับนี่นะครับอ่าเนื่องจากผมถ่ายทำคนเดียวถือกล้องคนเดียวนะครับเป็นผู้กำกับผู้ตัดต่อแล้วก็ช่างภาพนักแสดงในคนเดียวกันนะครับจึงไม่สามารถเขาเรียกอะไรถือกล้องแล้วให้คนถือกล้องแล้วผมสาธิตการทำได้นะครับอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับน้ำเนี่ยผมเติมประมาณสามในสี่ของกระมังนะครับเป็นน้ำประปาเลยโดยตรงเลยแล้วก็นี่นะครับกระมังน้ำเขียวกระมังน้ำเขียวผมใช้สองกระมังนะครับผมจะเติมลงไปใส่ในกระมังที่ผมรองน้ำไว้แล้วนะครับเติมไปทั้งหมดเลยนะครับสองกระมังก็ไรแดงนะครับเป็นไรแดงปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเป็นหัวเชื้อไรแดงนะครับปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเสร็จแล้วผมจะตัดภาพไปที่ตอนที่ผมผสมเสร็จแล้วเลยนะครับนี่นะครับอธิบายอีกทีนะครับเพื่อนๆเผื่อยังไม่เข้าใจกันนะครับน้ำผมเติมในกระมังเนี่ยสามในสี่ของกระมังนะครับแล้วหัวเชื้อน้ำเขียวที่ผมใช้เนี่ยผมใช้สองกระมังประมาณนี้นะครับหลังจากเราเติมน้ำเขียวลงไปในกระมังแล้วเราก็สามารถปล่อยเจ้าไรได้เลยนะครับในน้ำเขียวนะครับเราเช็คสักนิดนึงนะครับว่าเขายังมีกลิ่นแอมโมเนียอยู่ไหมนะครับถ้ายังมีอยู่ก็ยังไม่สามารถนำมาเพาะเลี้ยงหรือมาขยายเจ้าไรแดงได้นะครับเพราะมันจะทนไม่ได้แต่มันจะตายนะครับเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมผสมไปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของน้ำเขียวที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับกระมังน้ำเต็มกระมังเลยนะครับแล้วก็มีไรแดงลอยอยู่นะครับผมจะทำการปล่อยนะครับภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับพอดีผมล็อกโฟกัสไว้นะครับครับตอนนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับในการขยายพันธุ์ไรแดงนะครับแล้วต่อไปเราจะพาไปดูวิธีการแยกโรติเฟอร์ออกจากเจ้าไรแดงนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับก็จะพามาดูในส่วนของว่าผมแยกโรติเฟอร์เวลาเกิดโรติเฟอร์ในบ่อน้ำเขียวเนี่ยผมแยกโรติเฟอร์กับไรแดงยังไงนะครับอุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยจะมีสองอย่างก็คือ นี่สวิงไรแดงนะครับ ขนาดผ้าเนี่ยหกสิบเก้าไมครอนนะครับซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตเลย Lazada Shopee นะครับสั่งได้เลยนะครับอันละร้อยกว่าบาทนะครับกระชอนที่สองก็คือกระชอนกรองโรติเฟอร์ขนาดผ้าเนี่ยห้าสิบไมครอนนะครับจะมีความละเอียดมากกว่าตัวนี้เวลาผมใช้ใช้ยังไงนะครับผมจะเอาสวิงเนี่ยตักไรแดงที่เป็นโรติเฟอร์เนี่ยตักมาเลยนะครับ ตักในบ่อเนี่ยตักมาเลยพอดีว่าสาธิตไม่ได้นะครับ <laughs> ถือกล้องคนเดียวใช้ขาตั้งกล้องไว้นะครับอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ละกันเนาะผมตักเจ้าไรแดงเนี่ยมาเลยนะครับก็จะมีโรติเฟอร์มาติดมากับเจ้าไรแดงด้วยใช่ไหมครับผมก็ใช้สวิงตัวนี้ลองอีกทีนึงลองในส่วนของไรแดงนะครับแล้วผมก็ใช้น้ำเปล่าเนี่ยครับเป็นขันตักราดเจ้าไรแดงลงไปเลยจากราดไปเยอะๆเลยครับราดลงราดลงราดลงราดให้เยอะๆเลยราดจนแบบ กระแทกน้ำลงไปเท่าไหร่แรงๆได้ยิ่งดีครับไม่ต้องกลัวเจ้าไรแดงมันจะตายมันไม่ตายนะครับมันทนมากๆนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าโรติเฟอร์เนี่ยจะลงมากองในผ้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปอีกนะครับตัดหลายเหลือเกินนะวันนี้ตัดภาพไปตอนที่ผมทำเสร็จแล้วแล้วกันเนาะแล้วให้เพื่อนๆดูว่าเจ้าโรติเฟอร์เนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับอ่าอีกทีนะครับตักไรแดงในสวิงนี้ก่อนนะครับสวิงกอง ไรแดงเนี่ยนะครับ ตักไรแดงเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ผ้ากรองโรติเฟอร์เนี่ยรองอีกทีนึงนะครับ แล้วใช้น้ำน้ำเปล่าๆเนี่ยครับน้ำเนี่ยราดลงไปราดลงไปราดลงไปให้เจ้าไรแดงเนี่ยมันสะอาดนะครับ เพราะว่าโรติเฟอร์มันจะหล่นหล่นหลุดจากตัวไรแดงนะครับ แล้วหล่นลงไปอยู่ในผ้ากรองโรติเฟอร์ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้เพื่อนๆเลยครับ เดี๋ยวผมไปทำแป๊บหนึ่งครับ เมื่อเรากรองเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับก็จะได้เป็นโรติเฟอร์นะครับที่ติดตัวเจ้าไรแดงเนี่ยหลุดออกมาประมาณนี้นะครับเขาจะเป็นตัวออกสีส้มๆเขียวๆนิดนึงนะครับ เจ้าโรติเฟอร์นะครับสามารถเอาไปให้ลูกปลาทานได้นะครับ ปล่อยให้ลูกปลากินได้นะครับที่เป็นลูกปลาที่เพิ่งออกวัน สอง วัน สาม วันอย่างนี้ครับเหมาะมากๆดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันคือโรติเฟอร์นะครับที่เกาะอยู่กับเจ้าไรแดงนะครับและไรแดงที่เรากรองโรติเฟอร์ออกมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ในน้ำเขียวต่อได้นะครับ ไม่ต้องกลัวมันตายนะครับ เพียงแต่ว่าการสังเกตเนี่ยเราสังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าโรติเฟอร์เกาะที่ไรแดงเนี่ยลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ การสังเกตไรแดงแบบไหนนะครับที่มีโรติเฟอร์รบกวน การที่โรติเฟอร์รบกวนไรแดงเนี่ยอาการไรแดงเขาจะตัวใหญ่กว่าปกติ ซึ่งอย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับว่าเจ้าไรแดงเนี่ยขนาดตัวเนี่ยจะมีประมาณประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งมิลลิเมตรนั่นคือขนาดปกติของไรแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นโรติเฟอร์รบกวนเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วเขาจะว่ายอยู่บริเวณผิวน้ำนะครับ ไม่ลงไปกินน้ำเขียวบริเวณก้นบ่อนะครับ นั่นคือให้ให้เรารู้แล้วว่านั่นคือสัญญาณของโรติเฟอร์รบกวนไรแดงนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยใช้สวิงไรแดงตักตักมาปุ๊บแล้วก็ใช้กระชอนของโรติเฟอร์เนี่ยกรองเลย เราก็จะแยกเจ้าโรติเฟอร์กับไรแดงได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไรแดงไปทำการขยายต่อในน้ำเขียวได้ต่อนะครับเขาก็จะมีชีวิตยืนยาวต่อไปนะครับ เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาและเทคนิคของบ้านผมนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ เอาไปใช้แล้วเขียนคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าสิ่งที่ผมทำไปนะเกิดประโยชน์นะครับ ก็จะทำให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ ในการทำคลิปสร้างคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับ เป็นเทคนิคหลายๆ อย่างที่ผมคิดขึ้นมาเองด้วยนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆท่านอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันสรุปว่าวันนี้เราทำอะไรกันไปบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ยากไหมครับในการขยายไรแดงไม่ยากใช่ไหมครับ เพื่อนๆ ผมทำได้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครยังทำน้ำเขียวไม่เป็นกลับย้อนไปดู อี พี ที่สองผมได้นะครับ ผมบอกไว้อย่างละเอียดเลยว่าใช้อะไรบ้างนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้แนะนำในเรื่องของการขยายไรแดงนะครับ ในกระมังที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ เราทำอย่างนี้หมุนเวียนเนี่ยเราก็จะมีใช้ทุกๆวัน แล้วเทคนิคการแก้ไขปัญหาไรแดงเนี่ยถ้ามันเกิดปุ๊บเนี่ยเราก็หมั่นสังเกตนะครับ ถ้ามันเกิดเราก็แก้ไขปัญหา เป็นวิธีง่ายๆครับที่ผมทำนะครับ กระชอนโรติเฟอร์เนี่ยก็สามารถสั่งได้ตาม Lazada Shopee เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ง่ายๆเลย วันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าคอนเทนต์หน้าๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ การรับชมรับฟังนะครับ และช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำช่อง Ken Betta Farm Channel นะครับ วันนี้ฝากขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ ที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ